นี่ฟิลแฟนพี่เอง อ๋อ คนนี้นี่เองที่ใครๆก็บอกว่างานดี
ได้เราไปแล้วก็รับผิดชอบด้วยนะ
มาเอากับผัวคนอื่นโดยไม่รู้สึกผิดสักนิด หน้าด้าน
เฟิร์น
ไหนดูสิ นาว่าแล้วเชียวมันต้องเหมาะกับฟิลหล่อเลย
ขอบคุณนาวมากนะ แต่จริงๆอ่ะไม่จำเป็นเลยเนี่ย
ของแค่นี้เองนาวแอบเห็นนะว่าฟิลกดดูตั้งหลายรอบ
ขอบคุณนะ
โอ้ย อิจฉาคนมีแฟนสายเปย์จริงเว้ย ดูไอ้เราสิ หูฟังก็เก่าเก่า พังมาตั้งหลายเดือนแล้วยังมีปัญญาซื้อใหม่สักที
มึงก็ไปหาแฟนให้ซื้อให้ดิวะมาบ่นอยู่ทำไมเนี่ยน่ารำคาญ เสื้อดิวะ
บอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างให้คาฉันก็มีศักดิ์ศรี ทิ้งมันไปสุดท้ายก็แค่หนึ่งความผิดพลั้งไม่เคยจะให้ราคากับรักลวงหลอกของคนที่หักหลัง ต้องผิดหวังเพราะรักมันห่วยไม่โทษใคร
แล้วยังไง พอได้มาก็เบื่อเหรอ
ฉันว่าแม่งดีเกินไปอะ
เอ้า ที่ตอนนั้นวางแผนเอาเป็นเอาตายจะแย่งเขามาจากเจให้ได้ ทีนี้มาเบื่อ เป็นคนดีก็ดีแล้วปะ หรือก็อยากได้ผัวแบบคนก่อนๆ ไข่ทิ้งไว้แล้วก็หายไป
นี่ ก็ไม่ได้ทิ้งป่ะวะ พี่โรมนี้ก็ช่วยเลี้ยงลูกอยู่ แล้วก็ยังมีนัดเอากันแบบกรุบกริบกรุบกริบ
มีทั้งผัวเก่าผัวใหม่ แล้วถ้ามันรู้ว่าแกคบซ้อนหลายคนขนาดเนี้ย มันคงจะยังทนหรอก รวมถึงฟิลด้วย
อย่างกาฟิลเนี่ยนะเฮ้อไม่มีทางจับได้ฉันว่า
พูดตรงๆนะเว้ยนาว ฉันไม่เห็นด้วยเลยนะที่แกทำแบบเนี้ย ฟิลมันเป็นคนดี แกก็รักษาน้ำใจมันไว้บ้างเถอะ แกจะเล่นเกมอะไรเยอะแยะ
ก็มันน่าเบื่อไอ้รักกันผัวเดียวเมียเดียว แล้วรักแท้อะไรนั่นอีก เฮ้ยไร้สาระ คนเราใครมันจะเป็นรักเดียวใจเดียว รักคนคนเดียวตลอดชีวิตวะ เพอเจ้อ
โอ้โห ได้ยินแกแบบนี้แล้วฉันสงสารไอ้ฟิลมันจริงๆ สงสารเจ๊แกด้วยเขารักกันอยู่ดีๆ
เหรอ แกสงสารเหรอ งั้นก็ไม่ต้องเรียกฉันว่าเพื่อนละกันเนาะ มื้อนี้แกก็หารครึ่งไปละกัน
โอ้แหมอย่าใจร้ายใจดำกันสิคะคุณเพื่อน
ทิ้งเรียกเพื่อนเนาะ อีเบส แกจำไว้เลยนะ คนอย่างฉันเนี่ยไม่มีทางอยู่ที่ผู้ชายคนเดียว โอ้ย แล้วยิ่งผู้ชายอย่างกาฟิวเหรอวะ อุ้ย แค่ฉันคิดฉันขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
แกพูดแบบนี้เหมือนแกมีเหยื่อรายใหม่เลยนะอีนาว
อ๋อ อ่ะ
ซื้อให้จอบเหรอ
อืมก็วันนี้วันเกิดจ๊อบไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
เอ้า นี่นาวจำผิดเหรอฟิลไม่ได้บอกวันนี้เหรอ
เปล่านะ
เออ สงสัยนาวจะจำผิดอะแต่ไม่เป็นไรนาวซื้อให้
ขอบคุณนะ โห นี่อย่างแพงเลยเนี่ย
ก็เห็นวันนั้นจ๊อบบอกว่าเครื่องเก่ามันพังอ่ะนาวก็เลยซื้อให้ใหม่
นี่ถ้าไม่บอกก่อนว่าจำผิดคิดว่าเป็นวันเกิดจ๊อบนี่คิดว่าตั้งใจซื้อให้มันนะเนี่ย
แหมซันก็คนกันเองเนี่ยจะซื้อของให้กันมันก็ไม่ผิดปะ
หรือว่าซันอยากได้อะไรอ่ะนาวซื้อให้ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันรู้อะว่าฉันไม่ใช่ target ของนาวหรอก
เฮ้ยเฮ้ย นาวเป็นคนใจกว้างอ่ะไม่ต้องคิดมากหรอก
แฟนใครเนี่ยทั้งน่ารักแล้วก็ปากหวานหวาน
แต่นาวอ่ะ วันหลังไม่ต้องซื้อของแพงๆให้จอบแล้วนะ แต่มันได้ใจ
ถ้าซื้อของให้ขนาดเนี้ยนะอย่าว่าแต่ใจเลย ตัวก็ยอม
ทั้งตัวเลยเหรอ มากไปเปล่า
นี่ถ้านาวไม่ได้เป็นแฟนกับฟิลนะรับรองเลยเขายอมหมดตัวเลย
<coughs> นี่ขนาดอยู่ต่อหน้าแฟนเขานะเนี่ย
มันพูดเล่นอ่ะใครก็รู้ปะ
เห็นไหม ไอ้ฟิลมันยัง get เลย พูดเป็นจริงเป็นจังไปได้
ก็ไม่รู้สินะแค่รู้สึกเหมือนแบบแซวกันจนไม่เห็นหัวว่าฉันกับฟิลอยู่ตรงเนี้ย
ซัน คิดมากไปเปล่าอ่ะ คิดมากๆเนี่ย น่าจะเหี่ยวไม่สวยแล้วนะ
นี่นาวไม่ต้องไปเตือนมันหรอกอีเนี่ยนะจะข้างนอกหรือข้างในอ่ะมันก็ไอ้ป้าคนนึงแหละ โอ้ยเจ็บนะเนี่ยตีอะไรเนี่ย
หุบปาก
เออก็เอาเป็นว่ามึงก็ใช้ระวังระวังแล้วกันของมันแพง
ครับผม ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่เอาไปเลย กินเยอะๆครับ
นาวอยากได้อะไรตอบแทนคำขอบคุณหรือเปล่า
จ๊อบคิดว่า ตอบแทนแบบไหนถึงจะคุ้มล่ะ
ก็ไม่รู้สินะ สิ่งที่จ๊อบคิดเนี่ยจะตรงกับใจของนาวหรือเปล่า เย็นนี้ว่างปะล่ะถ้าว่างเดี๋ยวจ๊อบจะตอบแทนให้แบบถึงใจเลย
อย่าเพิ่งรีบร้อนสิจ๊อบ นาวอ่ะไม่ใช่ผู้หญิงง่ายๆแบบที่จ๊อบคิดนะ
แล้วนาวอยากได้อะไรอ่ะ
ทุกอย่างมันก็ต้องมีการเริ่มต้นทั้งนั้นแหละ เอาเป็นว่า จ๊อบ add ไลน์นาวไว้ก่อนละกัน ไว้ถ้านาวอยากได้ เดี๋ยวนาวบอกเองนะ
ไอ้จ๊อบนี่มันอะไรของมันก็ไม่รู้เนาะอยู่ๆก็มาแลกคิวกระทันหัน มันได้บอกมึงปะว่ามันไปไหนอะ
ไม่รู้ดิ มันโทรมาขอร้องบอกว่าไปช่วยงานรุ่นพี่ที่ไหนก็ไม่รู้อะ
แล้วรุ่นพี่คนนั้นชื่ออะไรหรอ
มันไม่ได้บอกว่ะ แค่บอกว่างานด่วน
งานด่วนเหรอวะ อย่าให้รู้นะเว้ย ว่าแลกคิวไปจีบสาวอะ ไม่งั้นนะ ต่อยมันให้ แต่ไงก็ขอบใจมึงมากนะอุตส่าห์ยอมแลกคิวกับอีกสาขากระทันหันแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรมึงสบายมากยังไงมึงก็ต้องมีวีเจคู่อยู่ดี เราอยู่กลุ่มเดียวกันแค่เนี้ยสบาย
กูว่านะทำงานกับมึงอะสบายใจกว่าทำกับไอ้จ๊อบอีกไอ้จ๊อบมันเอาแน่เอานอนไม่ได้โดยเฉพาะตอนมันติดผู้หญิงนะโอ้ย วุ่นวาย